แก้ปัญหาอย่างไร ซึ่ง ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับว่า ผ่านมานานเนี่ยครับเป็นปีหรือสองปี สองปีเป็นการส่งใบใบทวงหนี้ค่าใช้โทรศัพท์มาก่อน พร้อมกับแจ้งยอดหนี้ว่าคนละสามพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งการดำเนินการทางท่านผู้ว่านะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นห่วง ให้ที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลาย ๆ ทางหนึ่งทางกฎหมาย ลงมาดูแลท่าน นี่ก็จะ คุยกันแล้วว่า พร้อมกับบัตรประชาชน เป็นของประชาชนแล้วก็เอกสาร
ผมจะมาเก็บรวบรวมเอกสารที่ แม่แม่ป้าป้าได้รับความเดือดร้อนแล้วเขาเอาไปทำอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกนะครับ คือ ประหนึ่งว่าบัตรประชาชนน่ะมันอยู่กับตัวเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้นที่แม่แม่ป้าป้าเนี่ย ไปให้ใครต่อ ถูกไหมครับมาไปไม่ใช่ทีมงานผม นะครับคือถ้ารู้ว่าเป็นทีมงานผมเข้าใจว่าทั้งมวลทั้งหมดนี้ นะครับเอกสารชุดนี้มันบ่งบอกว่า
ร้อยห้าสิบแต่โดนเติมนี่สามพันมาก
เอาเป็นกาฬสินธุ์น่ะผมยังไม่เคยเจออ่าฉะนั้นฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอ่า เห็นไหมครับอืม
ไม่มีแน่นอนนะครับถ้าจะมีคือ สมัครอะไรต้องใช้บัตรประชาชนใช้เสร็จแล้วต้องเซ็นเป็นหลานยังไงก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่รู้เนาะอ่ะก็ด้วยความไว้เนื้อตอนต่อไปหมายความว่าเดี๋ยวผมจะประสานงานกับ เข้าใจว่าน่าจะไม่ได้มาทั้งหมด แต่บ้านทุกหมู่บ้านในอำเภอ nongkungsri ว่าถ้าบัตรประชาชนไปทำอย่างอื่นทำให้เจ้าของบัตรเนี่ยเกิดไหมครับนะน่าจะสบายใจขึ้นนะครับเอาง่ายๆเราดูแลจังหวัด กาฬสินธุ์อยู่แล้ว ที่จะให้ความช่วยเหลือ นะครับบนพื้นฐานว่า
พอทางบริษัทเพิ่นจะได้เออ ถ่ายเอกสารไว้ เราเอ้ย อืม เพราะว่าบริษัทนั้นทาได้ครับ New normal ครับ New normal
คือส่วนหนึ่งที่ผิดปกติคืออ่าเห็นเห็นเห็นลูกค้าเราเนี่ยมันคือเอาง่ายคือเป็นผู้สูงอายุทั้งหมด ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะต้องมีการแบบเขาเรียกอะไร ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือมีการแบบ ไม่โปร่งใสเอางี้ดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของผมที่เป็นตัวแทนจังหวัดเนี่ยก็ ไม่รู้แหละว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันใช่ของของเราหรือเปล่าเราก็ต้องลงมาดูก่อนเพราะในฐานะผู้จัดการจังหวัดเนาะก็ก็ต้องลงมาดูนะครับ
ในส่วนที่ชาวบ้านบอกว่ามีตัวแทนของอ้างชื่อบริษัทไปตามเก็บบัตรจากชาวบ้านแลกกับเงินร้อยเงินห้าร้อยร้อยสิบ
ครับ
ทางเรามองยังไงครับ
อันนี้มองว่าเป็นการกระทำของตัวแทนซึ่งนโยบายทรูไม่มีแน่นอน นะครับ
ไม่เคยมีนโยบายให้ไปหาลูกค้าสมาชิกอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีเก็บเงินครับ อันนี้อันนี้รับประกันได้ครับเพราะว่าผมต้องรับผิดชอบในเรื่องของ กระบวนการการทำงานที่มันที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็ โครงสร้างบริษัทไม่มีแบบนี้แน่นอนครับ
ก็ได้เป็นคนแอบอ้างใช่ไหม
เบื้องต้นสันนิษฐานนะครับดูจากในเรื่องของข้อมูลที่เห็นเป็นเป็นใบแจ้งหนี้เนาะ ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากการแอบอ้างมากกว่านะครับซึ่งในแง่ของทรูเองเนี่ยเรามองว่าเราเองเราก็ เขาเรียกไงเสียชื่อ นะครับเพราะว่าที่เห็นอยู่มันก็ ของเราอย่างเงี้ยครับ
อืมเป็นชื่อของเรา
แต่ถ้าถ้าถ้าด้วยกระบวนการแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการแอบอ้างมากกว่าครับ
จากการดูที่ชื่อบริษัทกับสำนักกฎหมาย
ครับ
เป็นของเราไหมครับ
อันนี้อันนี้ถ้าดูจากเอกสารใช่ครับถูกต้องครับ แต่กระบวนการที่จะต้องไปตรวจสอบตามขั้นตอนว่ามันเกิดจากตัวแทนรายไหนพนักงานขายคนไหนอันนี้ก็คืออาจจะต้องอยู่ในขั้นตอนของอ่าอ่าทีมทีมกฎหมายทีมตรวจสอบอีกทีนึงครับ
คือที่มา
แต่เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวต้องมารับเรื่องก่อนว่า อ่า คนที่ได้รับการเดือดร้อนก็คือพวกแม่แม่ป้าป้าเนาะอ่าเราก็ต้องรับเรื่องไว้ก่อนนะครับ ครับ
ส่วนตัวจากที่ดูเอกสารแล้ว
ครับ
คิดว่าคิดว่า
อ่าน่าจะเป็นการทำงานที่ที่ผิดขั้นตอนเอางี้ดีกว่าเกิดจากช่องทางที่ไม่ประสงค์ดีกับเรานะครับครับ ต้นเคยได้ยินข่าวเคยได้ยินข่าวที่ อำเภอกระนวนนะครับลักษณะเป็นเคสเดียวกันนะครับแล้วก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเจอกับ ตัวเองที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งผมเชื่อว่า ขบวนการเมื่อเมื่อปีที่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันนะครับ
ก็ได้ให้คำแนะนำกับชาวบ้านว่าให้มาแจ้งความบันทึกบัญชาวันไว้เป็นหลักฐาน เพื่อแสดงว่าทางชาวบ้านนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ชำระหนี้ เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ทำสัญญากับทางบริษัทโดยตรงนะครับ และนำบันทึกประจำวันนั้นทำเป็นหนังสือตอบกลับไปที่บริษัท หรือว่าทนายความผู้รับมอบอำนาจ ว่า ทางชาวบ้านไม่ได้ทำสัญญา ทางชาวบ้านไม่ได้นำโทรศัพท์มาใช้ ทางชาวบ้านจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องชำระหนี้ให้กับบริษัท และถ้าหากทางบริษัทยังยืนยันจะดำเนินการกับชาวบ้านต่อไป ชาวบ้านก็สงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการกับบริษัทเช่นกัน นอกจากนั้นยังได้ให้ทางสคบจังหวัดนะครับ มารวบรวมเรื่องเพื่อที่จะได้มีอำนาจในการเรียกบริษัทเข้ามาชี้แจงเข้ามาพูดคุยตกลงทำความตกลงกับชาวบ้านว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เพื่อที่จะได้หาข้อยุติในเรื่องนี้ครับ